สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวตามเขาไปโอ้โห
อีกประมาณ30 วิ
เริ่มอะไรครับ
แม่งลืมกิดลืมกิดย้อน
อะไรเข้าผิดบ้านเหรอ
ลืมกิดย้อนเลย มี
กิดย่อนนะ
อย่าไปลงอย่าไปลงเลย
กิดย่อนใครไม่ไปตีอ่ะกดนะ
มันย่อนถึง4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ลงไป
ถึงสี่ทุ่มหรือ
บ้า3 ทุ่ม
สามทุ่มพี่
สามเหรอ
ใช่ ผมน่าจะได้สองรอบอ่ะ เออ เดี๋ยวตามเข้าไปเลยมันเริ่มสามทุ่มอยู่แล้วนี่ไอ้นวล
เริ่ม3 ทุ่มเข้าไปทันเข้าตามหลังมาได้
อืม
ไปตีก่อนก็ได้นะแป๊บ3
ครับเลยครับ
ทุ่มค่อยเข้ามาก็ได้ ซีเรียสไง
นี่ก็เพิ่งถึงบ้านเหมือนกัน
ไม่บางทีใส่ใจก็ลืมเหมือนกันนะ
สามครับ
สีสามครับเจอสีม่วง สีม่วงสีม่วงจ้าสีม่วง สีม่วงลูกกิวแมว
ใส่ใจได้แต่มอง
เอ้กิวตัวจีนก็เยอะนะ
ภาษาญี่ปุ่น
ตัวญี่ปุ่นหรือตัวจีน
โอ้ โบ๊ท โบ๊ทครับโบ๊ท โบ๊ทจ๋า โบ๊ทอยู่ไหมเออ
ฟังเยอะ
ไม่รู้ เห็นหน้าแมวอยู่คนเดียวอ่ะอยู่ข้างบน
โบ๊ทไม่อยู่
ยังโหลดเข้ามาไม่ครบมั้ง
แล้วเราโยนหัวไปเราโยนหัวโบ๊ททำไมอ่ะ
เน้นเกมไวเหรอ จะไปตีเกนชินเหรอ
นี่ แม่งกิว
<laughs>
ตัวสือ ตัวหนังสือ ตัวหนังสือญี่ปุ่นอ่ะแม่งวัตถุเยอะนะ
อ๋อ
ระวังระเบิดนะระวังพุ่งชนระเบิดนะ วัตถุเยอะนะอยู่ตัวหนังสือญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ อ๋อเกมกอล์ฟใช่ไหมนึกออกนึกออกนึกออกโหลดโหลดมาอยู่แต่ไม่ได้เล่น เอาเหรอ
เกมอะไร
เกมมันทำมาดูดีนะเกมกอล์ฟเกมอะไรนะอะไรแคแคแคไม่ใช่แคสดิ เออ เหมือนขับอะไรเอ็กซ์เจนขับอีกแล้วเหรอ่ะ
ดูบอสครับดูบอส
ตั้งชื่ออะไรขับขี่เหรอ
กลางครับบอสตายละ
กรุ๊ปสองไปเสาใกล้เลยครับ
มา เอ้ามีแอดดักหน้าบ้านมีแอดดักในบ้านสีฟ้าคนตีนละ
เฮ้ยมีคนมุดเออ
เสร็จ
ขุดให้หน่อยใครก็ได้ขุดให้หน่อย
ตายแล้วตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มีคนมุด สีฟ้ามุด
เราไปไกลเลยครับ สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้ามุดนะวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้อะสีฟ้า
มัน เสาใกล้ครับมันมีคนมุดอยู่มันมีเสกมุดอยู่ครับขุดหน่อยขุดหน่อย
ผมกำลังวิ่งไปไกลนะผมกำลังวิ่งไปไกล เอาเหรอ
กลางไม่เยอะกลางไม่เยอะกลางไม่มี
ใกล้ใกล้ใกล้มันมีเสกมาป่วนสองสามตัว คนเราเยอะคนเราเยอะ
พี่พี่อยู่ในบ้านสีฟ้านะ
ตรงบ่อ ตรงบ่อมีแอดมีแอดตรงบ่อมีแอดนะ
ฟ้ามาป่วนฟ้ามาป่วน
พี่แป้งพี่แป้งฆ่ามาเลยพี่แป้ง
เดี๋ยวพี่แป้งเอ้ยไก่โดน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 
เอา ใครก็ได้ไปเคลียร์ตรงบ่อเกิดสักคนที่เพื่อนตายอ่ะมันวางพิษไว้อ่ะ
ไก่ฟ้าเริ่มมาแล้วไก่ฟ้าเริ่มมาแล้วมาช่วยหน่อยครับกลางมาช่วยหน่อยกลางมาช่วยหน่อย
ฟ้ามันจะตี หินเรานะ
นั่นไงโอ้ม่วงตีเฮีย ม่วงตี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  เอาหินแตก เออ ม่วง ม่วงหาเรื่องว่ะ ยำหินม่วงหน่อยครับ
ตายหมู่ไหมมึงไอ้เหี้ย <laughs> ตายหมู่ไหมมึง
ฟ้าฟ้าตีแล้ว
ไปยึดบอสบนหน่อยไปยึดบอสบนหน่อย โอ้ยขวาก็โดนแดงโอ้โห เนาะน้อยน้อยกันด้วยแหละ แดงมานิดเดียวเองแดงมาตี้นึงอ่ะ
ใกล้ใกล้โดนแดงนะใกล้โดนแดงใกล้โดนแดง
โอ้ย
ใกล้โดนแดงใกล้โดนแดง
ตายหมดเลย ชุบน้ำหน่อยต้อง
เติมหน่อยครับเติมหน่อยใกล้เติมหน่อย
เดี๋ยวขวดฟ้าให้
ตีให้แตกครับ การตีแตกไหม
ติดติดอะไรอยู่อ่ะ
ตีหินตี ตีอยู่ครับ ตีหินตีหินฟ้าอยู่ครับ
แต่ม่วงตีละหินเราแตกนะ
ตีหินฟ้า
เนี่ย
ไม่เราว่ามีคน เราไม่มีคนการมันมาสไนตัวเดียวเมื่อกี้
อืม ทำไมโดนล็อกขาวะซัมมอนทุกคนมาเร็ว
แตกไหม
มาเร็วทุบผมหน่อยชุบผม
แตกแล้ว
ปึ้ม
หน่อยชุบผมชุบผม
หายหมด
ชุบผมชุบผม
โอ้ม
แตกแล้วแตกแล้ว
ชุบผมชุบชุบ สวยอ้าวไอ้เหี้ยแม่งกูซัมมอนมาตอนที่หินแตก ว้า บอสเหนือเกิดไหม
ใครตีบอสอยู่ตอนเนี้ย
เออ
บอสเหนือเกิดบอสเหนือเกิด ไหนอยู่ไหน เออนั่นดิ เอา
โอ้โหย
ตัวอะไร
<laughs> โอ้วัตรู้วิ่งเข้าไปชนหมู่ตายห่า
นี่ตอมมี่ตอมมี่ตอมมี่ โอ้ยเฮียเอ้ยมึงไม่ล็อกบอสละครับ ตอมมี่นี่ต้องเอาอะไรตีอะเขาท่าอะไรตีอะ แป๊บนึง
อ๋อ
โอ้โหแม่งไม่ได้ ไอ้เฮียแม่งไม่ล็อกบอส
อ่าตรงเสาไกลไม่มีคนนะครับเสาไกลไม่มีคนผมอยู่เสาไกลอยู่
โอเคโอเค
เออใครมีขุดอะวางแถบสไนหน่อย
กลางโดนกลางโดนกลางโดนฟ้ากลางโดนฟ้ากลางโดนฟ้า
ในบ้านกิวอะกางแถบสไนหน่อย โมโหแล้วแม่ง ไม่เห็นละ กางแถบสไนหน่อย
กลางโดนฟ้า
ตรงเกิดอะโล ใครก็ได้
กลางโดนฟ้านะครับกลางโดนฟ้าเติมหน่อยเติมหน่อย อ๋อโอ้โหเราน้อยจะจัดเลยว่ะ ใช่เขาก็กระจาย เราขอบอสอีกหนึ่งตัวจบเลย
เรียบร้อยเอี้ย
โหมึงเติมทีเต็มหลอดเลย มึงหานี่ไนท์เหมือนกัน
ไกลฟ้าเติมเยอะมากครับ
เสาซ้าย ซ้ายโดนซ้ายโดนซ้ายโดน ฟ้ามันก็มาเติมกลางเหมือนกันนะแต่ก็ไปเติมซ้ายซะหน่อยก็ดี ห่วยเอ้ย
อะไรบอสเหรอ
ไม่ <laughs> อยู่ดีๆแม่งมาหวดของแตกหมดเลย เออ
เอ็มพีบอสกลางกลางตายละตายละ
MVP ใต้เกิด MVP ใต้เกิด สวย
สาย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 
เติมซ้ายเลยเดี๋ยวผมไปดูขวาให้
แดงมาแดงมาสองตี
ดันลงดันลงดันลงครับดันลง
อ๋อ ดันซ้ายไปเลยดันซ้ายไปเลยเดี๋ยวแดงจัดการเอง
ซ้ายขึ้น
ไม่ไหวจะบอกไม่ไหวจะบอก
ขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นซ้ายเลย
บอสอยู่ไหนเนี่ย บอสบนไม่รู้อยู่ไหน
โอ้แดงมาสองตีแดงมาสองตี
วิ่งไปใส่ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
แดงไม่ไหวแดงไม่ไหวแดงไม่ไหว
เข้าตัวหลังก่อนเข้าตัวหลังก่อนเข้าตัวหลังก่อนเข้าด้านหลังก่อน
ใกล้ไม่ไหว โหผมมาแค่ดำได้แค่สับ
พ่นมันดิพิวพ่นมันดิ
จังเลยวะเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวไม่ได้เอาพ่นมา
เสกมันแรงว่ะเจอนาฬิกาทีเดียวตุ้มเดียวเลย
โอ้โหตายเลย
ใคร
บอสบอส
ใครตายเติมใครตายเติมใกล้เลยก็ได้
บอสเราครบแล้วไหมเหรอใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่พี่
อ่า เออ
โอ้โห ซ้ายเยอะขวาเยอะเหมือนกัน
อ้าวตายตายตาย นั่งลุม
ไปเราดันขึ้นไปเราดันขึ้นไป ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยมันสู้เราไม่ได้หรอก
ไป รถน้อย เออไปเอาแล้ว เอ้ย
โถมเข้ามาเลยยัดเข้ามาเลยยัดเข้ามายัดเข้ามายัดเข้ามาเติมเลยเติมเลยเติมเลย
ชุบหน่อยครับตรงเสาตรงเสาชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยตรงเสา
โอ้
MVP เกิด MVP เข้าไปเลยเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย MVP เกิดเดี๋ยวผมเข้าเองเข้าไปฆ่าเอง
ขยับแล้วขยับแล้วเข้าอีกครับเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีก
ต้องมา นี่ต้องมานี้
มันกอดเสาไกลอ๋อ ฟ้าแม่งปล่อยบอสแล้วแปลว่า อ้าว
อะไรโถมไกลเลยไหมโถมไกลเลยไหมได้นะ
กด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 
เอากลางโถมไกลเลยก็ได้นะ
ไปไกลเลยไปไกลเลยโถมเลย
ใช้สูตรเดิมกลางไกล แล้วก็ใกล้ไปกลาง เอ้าไอ้เชี่ยสีม่วงได้ MVP ล่าง MVP โซนเชี่ยอะไรเนี่ยทำไม เอาโซนเราทิ้งบอสเอาโซนเลยครับเราทิ้งบอสเอาโซนเลย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยโยนโยนชุบหน่อย
มัน มาดักตรงสะพานแล้วมันมาดักตรงสะพานแล้วฆ่า
แต่ซ้าย
โยนชุบหน่อย
มันฆ่า
ชนะ
โยนชุบหน่อย โยนชุบหน่อยตรงบันไดอะ
อย่าเข้าตรงครับอ้อมอ้อมอย่าเข้าตรงอย่าเข้าตรง
มันมาดักนิดเดียวฆ่าได้ฆ่าได้ไปเลยไปเลย ไอ้ ไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้ขวาเสีย
มันเยอะแต่มันไม่แข็งนะมันไม่แข็งมันไม่แข็ง
ขวาไม่ ขวาไม่เสียขวาไม่เสียขวาเราได้
ขายไปเลยขายไปเลย ไม่ฟ้ามันยึดแล้วนะพี่
ฟ้ายึดแล้วฟ้ายึดแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้อ่ะ
เฮ้ย
ใกล้มีอยู่ประมาณ2-3คนครับ ใกล้มีประมาณ2-3 คนพยายามเข้าไปในวง
เอาเหรอทำไมของเรา
ไกลจะได้แล้วไกลจะได้แล้วเหยียบเลยเหยียบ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 
ครับไม่ได้ ได้
ไกลเหยียบให้หมดไกลเหยียบให้หมดไกลไกลมาแล้วเหยียบเลยเหยียบเลยครับ มันล้มหมดแล้วไกลอ่ะ
ใกล้ได้คืนแล้ว ใกล้ได้คืนแล้วใกล้ได้คืนแล้ว
เข้า มายึดเข้ามายึดชนะแล้ว
เตะครับเตะเตะด้วยครับเตะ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 
ชนะชนะ เดี๋ยว
ไปแดงมาเว้ยแดงมาเว้ย
ใกล้ได้คืนแล้วใกล้ได้คืนแล้ว
แดงมาแล้วแดงมาแดงมา
ใกล้ได้คืนหมดแล้วใกล้ได้คืนหมดแล้วเอ้าใกล้
แดง
เฮ้ย
เออแดง แดงมาโตม
ไกล
ไกลไกลแดงมา
โอ้โหขวาตายหมดไง
แดงมาไกลแดงมาไกล
ขวาตายหมดมันเลยไปเติมได้
โอ้ย
เตะด้วยครับ
ลบทุกหน่อยหน่อย
เขาล้มก็เตะด้วย
วัตลุระเบิดท้ายมาหน่อยวัตลุข้างหลังอ่ะเหยียบเลยข้างหน้ามันไม่ได้แข็งนะ
มันเยอะมันไม่แข็ง
โอ้โห พระเขา7-8ตัวต้องปลูกต้นไม้ทิ้ง เต็มจอเลยอ่ะ
อ้อมหลังหน่อยอ้อมหลัง
คนเก็บบอสอย่าพลาดนะครับ
แดงแดงเข้าโอ้โห
โดนจับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตาย ลบอยู่ไว้แล้วอยู่ด้วย
ช่วยกันเตะหน่อยครับ
ดูด้วย
โอ้ยตาย
ช่วยกันเตะหน่อย
ตามให้
โอ้ยตัวรู้วิ่งวิ่งวิ่งเข้าข้างหลังอะวิ่งผ่านหน้าบ้านมันอะ
เข้ากลางด้วย
ด้วยคิวเออ ตามสองคนเออ
แดงเข้ากลางด้วยนะ
ลุกคิวคิว
ยังไม่ยังไงวะเรื่องอะ มั่ว
แดงมันไม่เยอะนะ
ครับ
เออยัน
ตัว
ยัน
ไกลได้แล้วไกลได้แล้วยันไว้ยันไว้ยันไว้
ยันซ้ายไว้ให้ได้ก่อนครับ ยันซ้ายให้ได้
ไปขวาเลยครับแดงหายไปหมดแล้ว
ผมแม่งวัตถุใส่กับวัตถุไอ้เหี้ย แม่งอนมตะ
โอ้โหโดนเที่ยอะไรตายวะเนี่ยกลางโดนกลางโดน
ไปกลางหน่อยไปกลางหน่อยกลางกลาง
ยุง ผ่านมาทำไมยุงอ่ะ วิ่งผ่านเฉยๆจับตีมันจับแล้วเปิด
แดงจะเอากลางนะ
เสาไกลเรา
บอสเกิดบอสเกิดตัวหนึ่ง ข้างล่าง
เอาบอสหน่อยบอสหน่อย
เดี๋ยวผมหาอยู่
พะโล่ไปตีบอสพะโล่ อีเป็ดไปตีบอสหน่อยพะโล่
อพอลโลหาบอลไม่เจอ
โอ้อยู่ล่างอ่ะอยู่ล่างนะ โอ้
โอ้ย
แป๊บมีคิ้วหน่อยแป๊บ
แม่งอะไรยิงกูวะ
คิ้วหน่อยเอ็กคิวอ่ะ
โอ้โห
ชนะแล้ว
โหโคตรปิ่มเลย โคตร ปิ่ม โอ้โห ยัง ยังปริม
โอ้โหติดท็อปได้ไงเนี่ย อยู่หนึ่งใน11อะ
เกือบ โอ้ถ้าเอ็กนะ
เมื่อกี้ตรงกลางเกือบหลุดแล้วนะตรงกลางอะเมื่อกี้นิดเดียว
ได้เล่น
ใช่
ตรงกลางเหลือนิดเดียวเองนะเมื่อกี้
ได้วิ่งกัน
วิ่งวนตีแม่งไม่รู้ตัวอะไรแม่งระเบิดตามก้นมา
ถ้ามีคนมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อืมถ้ามีคน
ถ้ามีคนเราไม่ชนะไปแล้วป่านเนี้ย
เราหลัง อ่า อ้าวลืมแคปซี่ ตีสามครบ ครับผมไว้เจอกันครับ <laughs> คิดถึงกันอีกไหม
เดี๋ยวดักไป เดี๋ยวดักไป
พี่เอตอนเช้าพี่จะเอา ออกหลอดใช่เปล่า
ปก
ตอนเช้า อ่ะถ้าพี่จะออกดอทผมจะไปตัวอื่นไงเดี๋ยวมันไม่ได้มันเดิม
ตินะ ต้นมาบ่อยพี่เลยไปไทม์โฮแทน
อ่ะนะ
เห็นต้นมาบ่อยพี่ก็เลยไปไทม์โฮ
นี่ล่านะ
ไม่ผมก็พกวนไปเรื่อยอ่ะ
เนี่ย นะ
อยู่หน้าคิวอยู่หน้าคิว
น่าเกียวเหรอ
ใช่ ตอนเช้ายิ่งเจอกันบ่อย
อ๋อพอโลกก็ท็อปนะ
นะท็อปอะไรวะ
ท็อปบอย
เดี๋ยว
มีค่ะพี่เมย์ท็อปฆ่าคน พี่เมย์ท็อปฆ่าคน ตังร้อยหล่อแล้วตังหมด แม่งจะตีสติงลิงไม่ติดสักทีแม่งไปติดสร้อยมาย่อนนี่
ริงลิง
ตีไปตีมา
บอกแล้วว่าอย่าทำ
ติดสร้อยมาย่อนบวก15
มันเป็นตัวเรียกหลอกพี่ต้นมันไม่แรง
สติงลิงยังได้บวก10
ขายขายจ้างดึงสเต็งลิงเอาพี่
ไม่เอาลงตอนนี้ก็ออกอยู่
ไหนพี่บอกได้ค้อนไม่เห็นได้ค้อนสักอันเลย
ผมไม่ได้เหมือนกันพี่วันนี้
เออ
นี้ได้ทุกวันได้วัน ช่วงแรกๆอ่ะได้3อันสองสามสองอัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อได้ตอนไป
สองอัน
มันจะพอเหรอพี่
เดี๋ยวหมดกิจกรรมเดี๋ยวก็ซื้อได้
อันแรก
เออ
อันแรกผมยังเปิดไม่ครบเลยพี่
ยังไม่จบหน้าแรกเลยนะ
อันนี้จบอันนี้จะไปอันที่สองอันสองอันสอง อันสองแล้วมั้ง
คนอื่นเขาไปหน้าสองจนจะเต็มแล้วนี่
หน้าสอง
ยังอยู่หน้าแรกอยู่เลย
เปิดหน้าสองเปิดไป3อันอ่ะ กิจกรรม
เรายังไม่ขึ้นสตันอีกเหรอวะ
วันที่8นี่มีกิจกรรมอีกหนึ่งนะ เดือน2วันที่8พรุ่งนี้มีกิจกรรมใหม่
เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไปไม่เห็นออนเคนชินเด้อ
<laughs> แน่นอนแน่นอน
เอออันนี้ครบแล้ว มันมี8อันนะมันมี8ลงไม่ได้
ใช่ผม กัน
ตอนนี้กำลังวิ่งทำไอ้ตัวดาบไฟตัวดาบใหญ่ดาบไฟ
อืมบ้านไปเรื่อย
เพิ่งได้มาเมื่อวาน ตัว5ดาวตัวใหม่ก็ยังไม่เสร็จเลยมันได้มาอีกตัวหนึ่งโอ้โหลำบากอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ครบเลย อัดดีเฟกก็ยังไม่ครบเลยของน้ำแข็งอ่ะ